พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณซาราเค บัตเตอร์ฟิลด์ แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ชุมชนแห่งความเชื่อศรัทธา และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมอพยพบทที่ 18 ข้อ 17 ถึง 18 ฝ่ายพ่อตาของโมเสสจึงกล่าวแก่ท่านว่า ท่านทำอย่างนี้ไม่ดี ทั้งท่านและประชาชนที่มาหาท่านนั้นคงจะอ่อนระอาใจ เพราะภาระอันหนักนี้เหลือกำลังของท่าน ท่านไม่สามารถที่จะทำแต่ผู้เดียวได้ คุณซาราเค บัตเตอร์ฟิลด์เป็นพยานว่า
ไม่นานหลังจากที่อิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์ เยโธร พ่อตาของโมเสส ได้มาเยี่ยมและสังเกตโมเสสทำงานประจำวันของเขาในการตัดสินข้อพิพาทระหว่างผู้คน เยโธรบอกกับโมเสสว่าการทำงานแบบนี้เพียงลำพังคนเดียวจะหนักเกินไป เขาแนะนำให้โมเสสตั้งผู้นำขึ้นมาช่วยนำประชาชนเหล่านั้น ในการทำตามคำแนะนำนั้น โมเสสได้รับความช่วยเหลือจากผู้นำชุมชน และป้องกันภาวะจิตสลายของเขาลงไปได้ พระเจ้าทรงออกแบบให้เราพึ่งพากันและกัน อาจเป็นความอึดอัดยุ่งยากที่จะยอมรับว่าเราต้องการกันและกัน โดยเฉพาะเมื่อเรารู้สึกว่าคริสตจักรมีแต่คนที่ไม่สมบูรณ์พร้อมที่จะสามารถช่วยเราได้ แต่เมื่อเราไปให้ความสำคัญกับความไม่สมบูรณ์พร้อมของคน จะทำให้เกิดความเสียหายแก่เรามากกว่า มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้เสมอ เมื่อเราพึ่งพาซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์ของเราจะแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น และได้เปิดโอกาสให้ผู้อื่นแสดงความรักของพระเจ้าต่อเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ๆ ให้เรายอมที่จะรักคนรอบข้าง และให้คนอื่นรักเราเป็นการตอบแทน เมื่อเราทำเช่นนั้น เราจะสามารถเชื้อเชิญ โอบรับผู้อื่นเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความเชื่อส่วนตัวของข้าพเจ้าเป็นการดำเนินชีวิตอยู่ในชุมชนกับผู้อื่น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้นำที่ประสบกับภาวะจิตสลาย ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณสำหรับชุมชนแห่งผู้มีความเชื่อ ขอโปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะยื่นมือออกไปหาผู้อื่นที่ต้องการความรัก และยอมรับความรักตอบแทนกลับมา อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ